พอเพลงทีวี
อ่ะวันนี้เบบีมาทำอะไรคะ
มามาซักผ้าค่ะ
มาซักผ้าเหรอคะ เป็นผ้าใครคะเนี่ย
เป็นเป็นบ้านของเบบีค่ะ
บ้าของเบบีเองเหรอคะ
ของเบบี
มาช่วยกันซักค่ะ เอาแปรงขัดเลย อ่าแล้วก็ใส่ตะกร้าลงไป ถกแขนเสื้อหน่อยค่ะ
เขาเก็บช่วยได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ อ่า ขัดขัดขัดเอาแปรงขัดขัดขัดหรือยัง ขัดสะอาดหรือยัง
ค่ะจะอ่านแล้ว
โอเค
มามาเด็ดนะคะ
อ่าระวังเปียกเสื้อนะคะ
นี่นี่คือมันเบบี
ปึ๊บอ่า
อันอันที่เจ็ดแล้วเหรอ
โอเค ใช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบบีซักผ้าเองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว
ว้าว เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ผ้าสะอาดค่ะ
ค่ะ